มึงเรียกใครหนอนกินตา ไปกินตาใคร
บ้าปะเนี่ยไหนตา
ไม่มีหรอก
เราไม่ใช่นานอินตา
ทำไมมันจะไม่ใช่วะ
เราให้นามว่าวีรเสนกษัตริย์แห่งศักดิ์เชียงแสน ท่านเป็นใครกัน
เราเอง มีนามว่าทัศยุ
เราอยากจะรู้นะ ว่าเหตุใด ทำไมธรรมาทิตย์ จึงตอบสารเรากลับมาเช่น
สารตาที่ท่านได้เขียนมามันไม่ถูกใจเลยตอบกลับมาเช่นนี้ไงล่ะ
ท่านพูดแบบนี้ หมายความว่าท่านเป็นคนตอบสารอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง
ไอ้ขาสั้นนี่แหละมันตอบ
อย่าปากดีมีไส้
และท่านถือได้ยังไง ตอบสารแทนองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์ ฉันต่ำซามนี่นะ
ปากดีนะมึง
ไอ้กบ
เฮ้ยค่ะ
ไอ้ไก่
ใจเพื่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไอ้ซันนี่หรือเปล่าที่ทำเนี่ย
ใช่คนนี้
ไอ้นี่แหละ
แทงหลังหนู
ไอ้สั้นๆเนี่ย
อยากเอาคืนหรือเปล่า
อยากเอาคืนมากกว่าบาท
อยากเอาอยากเอา
เอาคืน
กูยกให้
รับได้9 บาทแต่กูแก้แค้นให้
เอาเลยเพื่อน
มึงจะมาแก้แค้นเหรอ
กูนี่แหละ
อยากรู้ว่ามึงจะเก่งจริงหรือเปล่าวะ
ลองดูไอ้ทิศ
เออเออชาเออเออชาเออเออ
เฮลเอาเฮลเฮล
ต่อสู้กันมานานนักต่อสู้แล้วกันมานานนัก
เลยมาหยุดพักที่นาตาเพชรเฮลเอาเฮลเฮล
ยายเพชรเขาอยู่ข้างวัด ยายเพชรเขาอยู่ข้างวัด
ส่วนตาพัดแกอยู่ข้างเวทเฮลเอาเฮลเฮล
ยายเพชรแกผ่านเข้าผัด ยายเพชรแกผ่านเข้าผัด
ส่วนตาพัดแกบ่นว่าเผ็ด
ปากดี
เฮลเอาเฮลเฮล
ตาพัดเลยโกรธยายเพชรตาพัดเลยโกรธยายเพชร
เลยพายายเพชรเนตค่ะ
เฮ้ย
ร้องให้ดี
ไอ้ร้องทะลึ่ง
อะไรอ่ะ
มึงร้องทะลึ่งมาก
ไม่ทะลึ่ง
อีเนี่ย
กูไม่ทะลึ่งหรอกมึงดูลิเกเดชสอนรามใครจะมาร้องทะลึ่งนาเกลียดตายห่า
ตาพัดจะทำอะไร
ไม่ทำอะไร
ไม่ทะลึ่งมาเนี่ย
ไม่ทะลึ่งไม่เชื่อดูหน้ากูเด็
ร้องดีๆด้วยเบล
ได้ที่หลัง
ป้ายสอนราม
โถคุณก็มา
ตาพัดเลยโกรธยายเพชรตาพัดเลยโกรธยายเพชร
เลยพายายเพชรเนตข้างวัด
มึงร้องอะไร
ร้องอะไรเนี่ย เข้า
ระวังตัวด้วยเพื่อน
ฮัลโหล
ระวังตัวไว้
เข้าให้หมดทุกคน
โอ้โห ไอ้ผู้นี้
รางวัลเลยครับรางวัล ขวามือเลยครับทางฝั่งพิพาท
เฮ้ย โอแม่โอแม่
ระวังตัวไปเร็วๆครับ
พบกับ เลข3 ปอครับ ครับ น้องบิ๊กเสียงของพี่ยอด
เสียง เสียงทักคิ้วไปเร็ว
อ้าว
ทักคิ้ว
ลิเกโง่
เรียกกับพระเอกทองหยอดครับพระเอกน้องมิก
มึงจะวิ่งเข้าไปทำไมกันเดี๋ยวมันก็ต้องออกมาอีกไอ้หน้ามืด
อ้าวเฮ้
นั่นไงกูว่าแล้วต้องมา
อ้าวเฮ้
สู้เขาน้องพี่สู้เขาน้องพี่โดยควายแพ้อีกแล้ว
ตอนนี้เอเซนหน่อยละ
นี่ไงกูว่าแล้ว
ทักคิ้ว นานิตา
นานิตาไหนวะ นี่เจ้าเรา
ระวังตัวทุกข้าง
เสน
ใช่เจ้าหรือเปล่า
แต่เก่งจริงๆ
เรานี่หรือคือวีรเสน
เก่งเหลือเกิน
นามโดดเด่นในโลกกลาง
ขอบคุณครับเจ้าของรางวัล
เราไม่ใช่นานอินตานั้นเราไม่ใช่นานอินตานั้นดังที่ท่านเอ่ยขานมา
วีรเสน
วีรเสนแห่งศักดิ์เชียงแสน เราวีรเสน ท่านเป็นใครกัน เราอารยันมาบรรยาย เราเป็นเชื้อสายโอรสสางเป็นบุตรชาวไทยธรรมาทิตนอบน้อมด้วยจิตจำนันจา ตอบหน่อยสิท่านวีรเศรษฐ์ใหญ่ยกทัพเด่นอวดศักดา
เราอยากจะได้ เรวดีเป็นราชินีเคียงคู่ข้า
อันเรวดีที่ดึงดันนางเป็นคู่มันฉันนานมา
ถึงเป็นคู่มันไร้ความหมายเราอยากจะได้ จึงต้องมา
ใหญ่คิดหัวแข็งมาแย่งคู่อย่ามาลบหลู่เลยทรงราชจะพานางไกลให้เราตายก่อนลูกพาไปบวรเพื่อวิวา
งั้นคงต้องตายวายชีวา
เอาสิวีรเสน
อารยัน
อยากได้ตัวเร็วดีข้าส่งข้าเข้าไปก่อน
ระวังตัวนะพงษ์ท่าน
มาเลย
เรวดี
เฮ้ยไม่ใช่
ร้องพักก่อน
ที่ไหนเล่า
Panida
นี่แหละ
เจ้าพี่
คนนี้แหละที่ยืนไปขี้เกียจอ่ะ
ระวังตัว
คนนี้แหละเนี่ย
เจ้าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าไหมคะ
อันนั้นใช้เอฟเฟกต์คอมเลยสวย
ปลอดภัยดี ระวังตัวด้วยเจ้ามาได้แล้วเรวดี
บิ๊กรับวันเลยซ้ายมือครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับ
ท่านเป็นใครกัน
พี่ขา เราเอง คือวีรเสนแห่งศักดิ์เชียงแสน
วีรเสนีศักดิ์เชียงแสน
เราไม่ใช่หนังอิงตา เรารอเจ้าอยู่นานแล้ว
เราอยากจะรู้นะ ท่านต้องการจะเอาชีวิตเจ้าพี่อารยัน ด้วยเหตุอันใดกัน
เราไม่ได้ต้องการชีวิตของอารยัน และไม่ได้ต้องการชีวิตของใครทั้งนั้น
บิ๊กรับวันไปเลยเดี๋ยว
เราต้องการเพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือตัวเจ้าเอง เราต้องการเจ้า เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าเจ้านั่นแหละ เป็นคนก่อเรื่อง เจ้าโปรยเสน่ห์ทำให้เรานั้นหลงไหล เพียงเพราะเราเห็นท่าบิดขี้เกียจของเจ้า
บิดขี้เกียจอะไร
เราไปแอบถ่ายมาถ้าไม่รู้หรอกเราอยู่ในท่อระบายน้ำ
ทุเรศ
เจ้าเพิ่งตื่นนอนใช่ไหม
เราอยู่ทุกที่
เราอยากรู้ว่าตอนตื่นนอนเจ้าเยี่ยวรถที่นอนหรือเปล่า
อ่ะ
ถ้าเราไม่ฝันเราก็ไม่เยี่ยวหรอก
ไม่เยี่ยวแล้วโตแล้ว
มาเยี่ยวแล้ว
ขี้แทน
หนักกว่าเยี่ยวอีกนะ
ไอ้เบนซ์วันไหนเบนซ์ไงไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ
วีรเสน ท่านบอกว่าท่านต้องการตัวเราเร็วดี เราอยากจะรู้นะ ว่าท่านจะเอาเราไปทำอะไร
อยากรู้ว่าไปทำอะไรเหรอ พี่บิ๊กทำยังไงแบงก์ก็ทำอย่างนั้นแหละ
ทุเรศ
ทำกันไปก่อนนะรับตังค์แป๊บ
สงสัยนวดนิ้ว
นะครับ
อะไร
พูดจาไม่รู้เรื่อง
อะไรนวดนิ้วอ่ะ
วีรเสน ถึงยังไงก็แล้วแต่ เราเรวดีคนนี้ ก็ไม่มีวันไปกับท่านเด็ดขาด เพราะว่าเราเรวดี คือพระคู่มั่นของเจ้าพี่อารยัน
ดี
อีกไม่กี่เวลาข้างหน้า เราทั้งสองคนก็จะต้องแต่งงานกันแล้ว ท่านไม่มีสิทธิ์ ที่จะทำกับเราแบบนี้
ไม่ว่าเจ้าจะอยากไปหรือว่าไม่อยากไป มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้า มันขึ้นอยู่ที่เราวีรเสน ว่าจะพาตัวเจ้าไปเมื่อไหร่ เรวดี และในวันนี้
เจ้าพี่
เราจะพาเจ้าเข้าสู่ศักดิ์เชียงแสน
เราไม่ไป
ท่านคือผู้แพ้ ไม่มีสิทธิ์ต่อรองใดๆทั้งนั้น ส่วนท่านอารยัน
เจ้าพี่
เราเห็นว่าท่าน เป็นพระผู้มั่น ท่านจงฟังคำของเราไว้
เจ้าพี่เพคะ
เราจะให้เวลาท่าน เพียง1 เดือนเท่านั้น หากภายในเวลา1 เดือน ท่านยังไม่ก้าวเท้าเข้าสู่ศักดิ์เชียงแสน
ไม่
เพื่อไปรับตัวเรวดีแล้วก็
เจ้าพี่
นั่นหมายความว่า ท่านอารยัน
เจ้าไม่ต้องการเรวดี เป็นคู่แต่งงานนะ
เพียง 1 เดือนนะเว้ย
เราไปแน่ จะไปช่วยนางกลับมาแน่
เพียง1 เดือน